ไม่ใช่รอดเหมือนวันไม่ใช่ไม่รอดเหมือนวันก่อนนะ
โป๊กเป๊กนะโป๊กเป๊กนะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนแฟรงกี้ทั้งหลายใช่ไหมอ่ะแนะนำตัวเองกันเร็ว
หรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายของผมหรือแฟรงค์หรือว่าท่านผู้ชมของผมทั้งหลายนะครับใครที่ จำคลิปหน้าได้ไหมครับคลิปหน้าคลิป วันนั้นที่ภาคหนึ่งกับภาคสองแล้วก็ภาคสาม
อันนี้ภาคสี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า แต่ว่าภาคสี่เนี่ยเราเราจะ มาอ่านให้แฟรงกี้หัดหัดอ่าน ภาษาพาทีครับในบทที่อ่าตามหา พี่รู้จักไอ้นี่ไหม
อะไร
กระดึง
ก็รู้จัก
กระดึงที่เขาเขาไว้ผูกผูกกระดึงผูกใครนะ
กระดึงผูก
กระดึง กระดึงผูกใครนะ
ผูกใบบัวกับใบบัว
เออ ภูผาผูกกระดึงที่ใบโบกใช่ไหม
ใช่
กระพวนที่ใบบัว กระดึงดังยังไงนะ หน้าหลังเขาจะบอกอยู่ว่า กระดึงมันจะเป็นไม้ มันจะมีคล้ายๆคล้ายๆระฆังเวลาเดินมันก็จะดังป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กเป็นไม้เสียงไม้เสียงไม้ใช่ไหมกระพวนมันจะดังกุ้งกิ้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 งนะนั้นเวลาไปไหนปุ๊บภูผาจะได้รู้ว่าใบโบกกับใบบัวอยู่ตรงไหน
อ
อ่าไหนลองอ่านืซิไหนลองอ่านซิอ่านมาอ่านอ่านตรงนี้ก่อนสิ
ม
นี่ อ่า เราจะมาอ่านอันนี้ก่อนนะครับเอาไปไหนแล้วล่ะอ๋อ อ่านคล่องร้องเล่น ไหนเราสะกดอ่านสิ
โปงเปง
แหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ปอสะกดก่อนสิ
ปอโอกอโปงไม้
ไม้
ไม้
ไม่ไม้อะไร
ไม้ไม้จัตวา
ไหนนี่ไม้อะไรเนี่ย
ไม้ตี
อ่านว่า ไล่เสียงดิ
โป ง
ไม่ใช่กอไก่ด้วยสะกด ปอโอกอ
โป โปง
ปอโอกาโปก
โปก
ไล่ดิ
โปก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 
เออเออถึงไหนถึงไหน
โปก
ฮะอ่าโป๊กใช่ไหม
โป๊ก
นี่อะไร
ปอเอกอ เปก
ไม่
ไม่ไม่ตีเป๊ก
อ่าโป๊กเป๊กนี่โป๊กเป๊กคือเสียงของ
โป๊กเป๊ก นี่ก็โป๊กเป๊ก
ใช่โป๊กเป๊กคือเสียงของกระดึง ที่ที่ผูกคอใบโบกใช่ไหมเป็นไม้อ่าไหนอ่านสิ
อ่าน
อ่านก่อนอ่านก่อน
กรออะ
อ่านอ่านเลยไม่ต้องสะกด
กระดึง เดี๋ยวนะ เสียงดังโป๊กเป๊ก
อืม
กระโพง
กรวน
พรวน
รอเรือด้วย กระพรวน
พรวน กะพรวนเสียงดังกุ้งกิ้ง
นะกรุง
กรุงกุ้ง
มันจะตะวาไง
กรุงกริ่ง
เออ
ภูผาเที่ยวหา
เที่ยวหาอะไร
วุ้ง
วออุนอ
เที่ยว วุ้ง
วออุนอ
วง
ไม่เอก
วุ่ง
นี่
วิ่ง
นอหนูนอหนู
วออุนอ
วออุนอ
นุน
ฮะ
นุน
ไอ้นุ่นอะไรนะวอแหวนสิ
วออุนอนุน
ผมฝากจูก่อนเออวุ้นไม่เอก
วุน วุนไม่เอกวุ้น
เฮ้ยวุ้นไม่เอกเออวุ้นอะไร
วุ่น วิ่น
อ่าเอาใหม่อีกทีดิ
วิ่ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
อ่า
ตามเสียงกุ้ง กุ้ง
เอ้ยไม่กรุง
กรุง
ไม่จัตวา เสียงสูงเออ
กรุง กริง กรุงกริง
กรุงกริง
กรุงกริง และ
และ <laughs> ลอลิง
รอแอะและ
เออ
เสียง โปก
โป๊ก
โป๊ก
ปอโอกอโปไม่ติโป๊ก
โป๊กเป๊ก
อ่าอ่านไม่นะโป๊กเป๊กนะ อีกทีรอบนึงอ่านเร็ว อ่านเร็วเร็ว
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก
อืม
กระพวน เสียงดังกุ้งกิ้ง
กรุงกริง
กุ๋งกิ่งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริง
กรุงกริงเสียงสูง
กรุงกริง และ เสียง โปกโปก
อ่ะ ได้สิเออ
โป๊ก โป๊กโป๊กเป๋ง
โป๊กอะไรเสียงเดียวกัน
โป๊ก พออีก โป๊กเป๊ก
อ่ามันจำง่ายไหม
อืม
จำง่ายไหม
อืม
จำง่ายนะ คราวนี้ เราจะมาลองตามสไตล์เดิมของภาษาตามภาษาป๋าป๋าแก้วกับแฟรงกี้ <laughs> เอาละเตรียมอุปกรณ์ นี่คือกล่องโฟมนะครับ แล้วก็ตะเกียบอ่าตะเกียบ แล้วก็ ขวดเนี่ยอย่าเพิ่งตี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  อย่าเพิ่งตี ไหนกระดึงเสียงดังไง
กระดึงเสียงดัง
โป๊กเป๊กใช่ไหมอ่าเราใช้เสียงนี้แทนโป๊กเป๊กนะครับกระพวนเสียงดังพูดก่อน
กระพรวนเสียงดัง
เสียงดังไง
เสียงดังกุ้งกิ้ง
กรุง
กุ๋งกิ่ง
กรุงกริงรอเดือด้วย
กรุงกริ๋ง
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาที่มาอ่านเนี่ย ให้เป็นเพลงดู ไหวไหม ไหวไหม อย่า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 ตีเบาๆอย่าตีเสียงดังเพราะเดี๋ยวเสียงมันจะไม่เข้า อันนี้คือกระป๋องกระป๋องเสียงดัง
นั่นโป๊กโป๊ก
<laughs> เราดูนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่รอดเหมือนวันไม่ใช่ไม่รอดเหมือนวันก่อนนะ
โป๊กเป๊กนะโป๊กเป๊กนะ กระดิ่งเสียงดังโป๊กเป๊ก
กระดึงเสียงดัง
กระพวนเสียงดังกรุงกริง
กับพวนเสียงดัง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ตามเสียงกรุงกริง
ตามเสียง
ตามเสียงกรุงกริง
ตามเสียง
และเสียงโป๊กเป๊ก
แล้วเสียง
และเสียงโป๊กเป๊ก
และเสียง
กระดิ่งเสียงดังโป๊กเป๊ก
กระเดื่องเสียงดัง
ภูผา <laughs> กระพวนเสียงดังกรุงกริง
กับพวนเสียงดัง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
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 ตามเสียงกรุงกริง
ตามเสียง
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 ตามเสียงกรุงกริง
ป๊าป๊าก็พูดดิตามเสียงตามเสียง
ไป ตามเสียงกรุงกริง
ตามเสียง
และเสียงโป๊กเป๊ก
แล้วเสียง
กรุงเป๊กกรุงเป๊กกรุงเป๊ก เป๊ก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 กริง กรุงกริงกรุงกริงเป๊กเป๊ก ได้กรุงกริงกรุงกริงเป๊กเป๊ก ไม่ใช่ กรุงกริงกรุงกริงเป๊กเป๊ก ไม่ใช่อันนี้มันอันนี้มันโป๊กเป๊กอันนี้กรุงกริง กรุงกริงกรุงกริงเป๊กเป๊ก เป๊ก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 กรุงกริง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ตามเสียงเป๊กกิ่งเป๊กกิ่งเป๊กกิ่ง
ตามเสียง
ตามเสียงกิ่งเป๊กกิ่งเป๊กกิ่งเป๊ก
ตามเสียง
ตามเสียงเป๊กเป๊กเป๊กกิ่งเป๊กกิ่งเป๊กกิ่ง
ตามเสียง
เป๊ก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 กิ่งเป๊กกิ่งฟังกันดิเป๊กเป๊กเป๊กกิ่งเป๊กกิ่งเป๊กกิ่ง ไม่ใช่เป๊กเป๊กเป๊กกิ่งเป๊กกิ่งเป๊กกิ่ง <laughs> โอเคก็ คงต้อง จบนะครับสำหรับบทเรียนอ่านคล่องร้องเล่น โป๊กเป๊กนะครับของภาษาพาทีของภูผา เดี๋ยวติดตามชม คลิปเดี๋ยวเสียงดังเสียงดังอยู่นี่ติดตามชมชมคลิปการหัดอ่าน เพราะอันนี้นะครับจะบอกใบ้ว่า เดี๋ยวคุณครูแฟรงกี้จะมาสอน รู้จักคุณครูแฟรงกี้ไหม
ใครอ่ะ
คุณครูแฟรงกี้ป๊าป๊าจะเป็นนักเรียนไงแล้วจะให้คุณครูแฟรงกี้มาสอนมาสอนป๊าป๊าอ่าน โอเคไหม อ่าสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมอะไร
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้างั้นผมจะโดน
โอเค <laughs>
ฟาดใส่หัว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ Thank อะไร
Thank you.
Thank for อะไร
Thanks for watching.
โอเค ก็สวัสดีครับ
Everyone.
เดี๋ยวเราเราต้องลาด้วยเสียงนี้
เสียงอะไร
ต้องเอาเสียงชัดๆหน่อย ก้มมาก้มมา
เสียงอะไร
<laughs>